안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกากะเกาหลี Channel ค่ะ ก่อนไปเริ่มเรียนฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะ บทนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องกริยาเกาหลีกันค่ะ กริยาเกาหลีนะคะ ถือว่ามีความสำคัญนะคะ เพราะว่าจะต้องเป็นตัวที่ถูกเอาไปผันไวยากรณ์ค่ะ แล้วก็ลักษณะของกริยาเกาหลีนะคะ ทุกตัวค่ะ มันจะลงท้ายด้วยคำว่าดาหมดเลยนะ ซึ่งเป็นรูปรากศัพท์ค่ะ ถ้าเราหาความหมายในพวกพจนานุกรมอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะให้รูปรากศัพท์มาหมดเลยนะคะ ตัวอย่างกริยาค่ะ อย่างเช่น คาดา ฮาดา ชาดา ทอบตา ชดทา เห็นไหมคะว่าลงท้ายด้วยดาหมดเลยนะ พวกนี้ก็คือเป็นกริยาหมดเลยค่ะ คราวนี้มันจะมีบางคำนะคะ ที่ลงท้ายด้วยดาค่ะ แต่ว่าไม่ใช่คำกริยานะคะ อย่างเช่นคำว่าพาดา อันนี้แปลว่าทะเล โซดา ก็คือโซดาค่ะ แล้วก็ไซดา สไปร์นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นคำนามค่ะ กริยาเกาหลีนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะ ก็คือ AV หรือว่า verb ค่ะ แล้วก็ DV หรือว่า adjective เดี๋ยวมาดูกลุ่มแรกนะคะ AV ค่ะ หรือว่า action verb นะคะ ภาษาเกาหลีเนี่ยจะเรียกว่าทงจักทงซาค่ะ เป็นกริยาการกระทำ หรือเรียกว่า verb ก็ได้นะคะ ภาษาเกาหลีก็จะเรียกว่าทงซาค่ะ ก็คือเป็นกริยานะคะ กลุ่มนี้ค่ะจะเป็นกริยานะคะ เพื่อใช้บอกถึงการกระทำของประธานค่ะ ว่าประธานทำอะไรนะ เช่นประธานกิน ประธานเดิน ประธานนอน ประธานนั่งนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะจะสามารถมีกรรมได้ ตัวอย่างกริยา AV นะคะ หรือว่า verb ค่ะ อย่างเช่น มอกตากิน ชาดานอน เพวดาเรียน แล้วก็ฮาดาทำ กลุ่มที่ 2 ค่ะ DV หรือว่า descriptive verb นะคะ ภาษาเกาหลีจะเรียกว่าซังแททงซา เป็นกริยาบอกสภาพค่ะ หรือเรียกแบบหนึ่งนะคะว่า adjective ค่ะ ภาษาเกาหลีจะเรียกว่าฮยองยงซา หรือว่าคำคุณศัพท์ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่ใช้บรรยายถึงลักษณะของประธานค่ะ ว่าประธานมีลักษณะยังไงนะคะ เช่นประธานสวย ประธานร้อน ประธานแพง ประธานเผ็ด ประธานอร่อยไม่อร่อยนะคะ กลุ่มนี้จะไม่สามารถมีกรรมในประโยคได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง DV หรือว่า adjective นะคะ อย่างเช่น คือดาใหญ่ ท็อปตาร้อน เยปดาสวย ชดทาดี สรุปนะคะว่า AV กับ verb เนี่ยก็คือเป็นพวกกิริยาการกระทำนะคะ ใช้บอกว่าประธานทำอะไร ส่วน DV หรือว่า adjective ค่ะ ก็จะใช้บอกว่าประธานมีลักษณะยังไง คราวนี้การเรียกนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเรียกได้ 2 แบบนะ จะเรียกว่า AV กับ DV หรือว่า verb กับ adjective ก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่แต่ละคนถนัดเลย แต่ว่าลักษณะของ verb ก็จะตามที่เราบอกไปเลยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวนะคะ จะถนัดเรียกว่า AV แล้วก็ DV มากกว่านะ คือเรามองว่ามันดูง่ายกว่าค่ะ คือมองให้มันเป็น verb ไปทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็น verb ที่ทำหน้าที่คนละแบบ อย่าง AV action verb การกระทำนะคะ ใช้บอกถึงการกระทำของประธานค่ะ ส่วน DV ก็จะเป็น descriptive verb นะคะ ใช้บอกถึงลักษณะของประธานค่ะ คราวนี้การแยก AV กับ DV นะคะ มันค่อนข้างสำคัญค่ะ เพราะว่ามันจะมีไวยากรณ์บางตัวที่เขาจะแยกผันนะคะ ว่า AV จะผันแบบนี้ DV จะผันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ ประโยคแรกค่ะ 밥을 먹어요 ฉันกินข้าวนะคะ กริยาก็คือตัวนี้เลยค่ะ 먹어요 กิน ซึ่งเป็น AV หรือว่า verb นะคะ เป็นกริยาการกระทำค่ะ คราวนี้กิน สิ่งที่ถูกกินก็คือข้าว ข้าวก็จะเป็นกรรมค่ะ ต่อไปประโยคที่2ค่ะ 밥이 맛있어요 ข้าวอร่อยนะคะ กริยาคือตัวนี้เลยค่ะ 맛있어요 นะ อร่อยค่ะ ซึ่งเป็น DV หรือว่า adjective ค่ะ ใช้บรรยายลักษณะของข้าวนะคะ ข้าวก็จะเป็นประธานของประโยคค่ะ ประโยคนี้ค่ะ 한국어를 배워요 ฉันเรียนภาษาเกาหลีนะคะ 배워요 เรียนเนี่ยเป็น AV หรือว่า verb ค่ะ เป็นกริยาการกระทำ คราวนี้สิ่งที่เรียนก็คือภาษาเกาหลีใช่ไหมคะ ก็จะเป็นกรรมนะ ต่อไปประโยคที่2ค่ะ 한국어가 재미있어요 กริยานะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ 재미있어요 สนุกนะ เป็น DV หรือว่า adjective ค่ะ ใช้บรรยายลักษณะของภาษาเกาหลีนะคะ ภาษาเกาหลีค่ะ ก็จะเป็นประธานของประโยค ประโยคนี้ค่ะ 그 여자를 사랑해요 ฉันรักผู้หญิงคนนั้นนะคะ 사랑해요 ค่ะ รักนะคะ เป็นกริยา AV หรือว่า verb ค่ะ คราวนี้คนที่ถูกรักนะคะ ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นกรรมค่ะ ก็จะใส่กับตัวชี้กรรมนะ ต่อไปประโยคที่2ค่ะ 그 여자가 예뻐요 예뻐요 ค่ะ สวยนะคะ เป็น DV หรือว่า adjective ค่ะ ใช้บรรยายของลักษณะผู้หญิงคนนั้นนะคะ ผู้หญิงคนนั้นก็จะเป็นประธานของประโยคค่ะ ประโยคนี้ค่ะ 방을 청소해요 ฉันทำความสะอาดห้องนะคะ คำว่า 청소해요 อันนี้เป็น กริยา AV หรือว่า verb นะคะ ซึ่งเป็นกริยาการกระทำ คราวนี้ห้องเนี่ยถูกทำความสะอาดใช่ไหมคะ ห้องก็เป็นกรรมนะ ก็ใส่ตัวชี้กรรมค่ะ ต่อไปประโยคนี้ค่ะ 방이 더러워요 ห้องสกปรกนะคะ กริยาคือ 더러워요 สกปรกนะ มันเป็น DV หรือว่า adjective ค่ะ ใช้บรรยายลักษณะของห้องนะคะ ห้องสกปรกใช่ไหมคะ ห้องก็จะเป็นประธานค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ 다음 영상에서 뵙겠습니다.